ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม ICV kagametv นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Team Fortress 2พอมาแปลกหน่อยก็วันนี้ก็มาเล่นไอ้นี่ Team Fortress 2 Mobile ในรูปแบบที่เหมือนในคอมเป๊ะขึ้นในเวอร์ชัน 1.0.1 ไม่ต้องมัวเสียเวลาหรอก มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยโดยโหมดนี้ Spy มันต้องมี spy แล้วในโหมดนี้ผมไม่ได้เทพนะ แต่ก็ไม่ได้เก่ง spy ด้วย ก็คือปานกลาง ปานกลางน่ะ อ๋อ โทษทีเสียงดังไปหน่อย Spy spy แล้ว ทำไมพวกแกวะเนี่ยฮะ นี่เป็นเวลางานนะไม่ใช่เวลาแกจบ spy แกเป็นตัวปลอม โอ้ แกเป็นตัวจริงนี่นะ แล้วนั่นทำอะไรนะกำลัง อะไร ช่างมันเถอะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปสิฟ้า เฮ้ย เข้าไป เออ เข้าไปแล้ว ในระหว่างที่เขากำลังชุลมุนกันอยู่แล้วก็ ลงเห็นไปดูกระเป๋า อะไรที่ไหนวะ ฉันนี่มันฉลาดจริง ข้านี่มันฉลาดจริง ข้ามีทั้งเทคโนโลยีและความรู้แสนล้ำลึก ความรู้และเทคโนโลยี และ ความรู้ทาง ความรู้อันแสนล้ำลึกที่ไม่มีใครนั้น ที่มันจะไม่มีใครนั้นเราไม่ลืม เพราะฉะนั้นข้าคือ อ้าว เฮีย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  เฮีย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  ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่ แก พวกแก ถ้าพวกแกไม่ยอมออกมาเราก็จะฆ่าจะไปหาพวกแก นั่นกูรอฮาโลวีนโอ้ย เกือบโดนโซเจอร์จับได้แล้วไงเวรเลย แล้วที่กูถือคืออะไร ไอ้เฮีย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  เฮียเฮียอะไรสิท่าไอ้พวกนี้นี่ ช่างโง่เขาซะเลยจริง เพราะฉะนั้นถ้าโซเจอร์เดินมาแถวนี้ถือว่าเราเห็นใคร แห่ง รอบแทงปลาจริงเลย บอกว่าไปดิครับแทงหลังสเกลสเกล
Activate the charge, Doctor.
เสาตก
Nice shot.
ฮ่าฮ่า spy แกไป spy ของปลอมฉัน ปลอมฉันไม่คิดจะว่า spy ตัวปลอมนะ แต่ว่าแกมันโคตรตัวปลอมเลยว่ะ แกแม่งโคตรกาก จริง เอ้ย spy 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 แบบ ไอ้เจ้านี่ spy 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 ลองหน ผมเจอ sniper
I'm gonna blow that dumb look right off your stupid face.
แต่ลบออฟ แร sniper สามคน What the นั่นมันบ้าแล้วว่ามันเห็นเราได้ไง หรือว่า หมดเวลา โอ้ยายเพิ่มการปลอมตัวมามากจะปลอมตัวไปตุ๋ยหลัง sniper ของดี
Scout is a spy.
เอามา spy อ๋อ ทีมสีแดงมันใจไม่ใจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมีไหวพริบขอให้เป็นวันที่โชคดีแล้วกันนะ sniper ไปหาพระอินทร์เถอะไอ้แทงไม่โดนอีกไอ้เจ้า sniper ไอ้ป้า sniper sniper ไอ้ปลาโถชีปลาโถชี เชี่ยปลาโถชี ปลาโถชีนี่แน่ ย่าย่า
That scout is a spy.
spy เอามา spy spy โดนเผาแน่ตอนนี้ โดนเผาไม่ใช่ spy หรอกแต่จะเป็นตู ไม่เลยมา ลองใช้ปืนกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้น จำไว้นะครับเด็กทุกคน เห็น scout ให้ยิง ให้เห็น soldier ให้หนี นั่นแหละคือคำคม คำคมดีๆจากชาวคุณ แนะนำให้เล่นตัวละครไหนก็ได้ที่ มันสามารถจับตัวอะไรก็ได้แต่ตอนนี้เราน่าจะแพ้แหละ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกันแค่สองตาให้ท่านผู้ชมได้คิดถึงอายคิดถึงหน่อย มันจะได้ไม่ตรงคลิปนานเลย พอดีขี้เกียจลงคลิป บอกแล้วไงถ้ามีคนกดไลค์เยอะๆก็จะทำคลิป บอกแค่นี้แหละ ยิ่งกดไลค์เยอะวันนี้ คลิปยิ่งมาเร็วกว่านี้อีก ประมาณถ้ากดไลค์ต้องคือ คนละ1ไลค์ด้วยแล้วกันนะ
All in a day's work.
เพิ่งมาบอก ตอนนี้ไอ้สัตว์ ข้านี่มันโง่สิจริง เดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็มีเรื่องมาบอกกันละ
All in a day's work.
กัน ตอนนี้ก็ได้ รู้ไหมต้องทำไงก่อนถึง จะได้อยู่ช่องแบบสบายๆคือ ถ้าอยากเห็นผมทำคลิปและได้กลับมาด่าแล้วก็ จงจำไว้ว่า ทุกอย่างมีค่า เงินทองมีค่าทุกอย่างมีค่าหมด ยกเว้น ตัวบ้า โซเจอร์ ไอ้บ้าโซเจอร์ขอบคุณไพโล ไมโล ไม่ spy ไม่ไอ้สัส ไม่ ไม่เอาโว้ย ไม่เอาโฆษณา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะไม่ได้เห็นได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น โอเคตอนนี้จะไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นแม้แต่ทั้งเสียงโฆษณาถึงแม้จะได้ยินไปแล้วก็ตาม แต่ไม่ สปายพวกนี้นะ ต้องแข็งแกร่ง เราจะวันนี้เราก็ไม่ได้มาสุ่มกล่องอะไร เนี่ย เราจะมาดูที่สปายกัน มักนี่ไปสุด โหมดถัดไป โหมดถัดไปนี้จะเป็นโหมด นี่ ไอ้ดำไอ้มืดไปเลย มาไอ้มืดตาแกฉันเลือกไหน อันนี้จะมาเล่นกันยาวๆเลยทันทีแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าแม่งคลิปลงไม่ได้ เดี๋ยวเพลงมันติดลิขสิทธิ์ คลิปที่แล้วที่ลงไปก็เป็นแค่ซีรีส์ปกติทั่วไปแล้วก็ไม่ได้ทำเลยแล้วก็ ซีซั่น2มาแน่ ซีซั่น2มาแน่นานๆนี้ นานๆนี้ ส่วน ถ้าบอกถ้าอยากให้ผมเล่นเกม Minecraft ก็ได้นะ ผม
Mission begins in 10 seconds.
และผมอาจจะทำ100 วันด้วย
Five,
จริงๆก็อยากทำ100 วันแหละแต่
3,
ตัดต่อ
2, 1.
แค่ อะไรก็ไม่รู้เลย นู่นนั่นนี่ เฮ้ย คนฉลาดเขาเล่นกันอย่างนี้เว้ยน้อง ไอ้พวกนี้มันไม่รู้อะไรเลย นั่นแหละกูมาฉลาดแล้วก็ปุ้ม ถ้าพวกมันเกิดมาเมื่อไหร่ก็ปุ้ม เดินมาตรงไหนก็ปุ้มตรงไหนก็ปุ้มปุ้มปุ้ม เพราะฉันคือ เดี๋ยวบอกมาตอนนี้ก็ ทำมัน1 ชั่วโมงเมื่อไหร่ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยแล้วกัน เพราะว่าถ้ามาถึง1 ชั่วโมงเมื่อไหร่ นั่นคือคลิปที่จะจบ หรืออาจจะไม่จบ ว่าผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันยาวๆเลย แล้วก็ดูโซเจอร์ไปก่อน ที่ก็ไปก่อนตุ๊บไปเลยตุ๊บปอง ตุ๊บปอง ค้างค้างค้าง กูโซเจอร์มาที่สุดแล้วถ้าคลิปตัดไปอย่าว่าผมนะเพราะยังไงผมก็เอาคลิปนี้มาลงอยู่ดีอ่ะ ผมไม่มีอะไรจะเสียก็ นี่ไปเลยนี่ Domination เราไปเลยทำตัวอะไรมาแล้วก็ดัน ไม่ว่ายังไงก็ต้องดันรถคือสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ สำคัญ มาเพราะรถคือหนึ่งในสตาร์ของข้าถ้าข้าไม่มีรถข้าก็ไปไม่ได้ งั้นข้าตกงานแน่ไม่ ข้าตกงานเมื่อไหร่คะก็จะไม่มีเงินกินเอาไปข้า ซื้อกับข้าวให้เมียกินไม่งั้นเมียได้ด่ากูตายเละแน่กูไม่เหลือซากแน่ สปายน่าจะ แถวนี้มี spy ปะเนี่ย ถามจริง ถามจริง soldier เอจะมาทุก EP นี่เป็น EP ที่1ที่ทำครั้งแรก
Be all over you like shingles.
ครั้งแรกจริงๆทำไมถึง
You're making me very cross.
ใครคิดว่าก๊อปนะไม่ต้องคิดหรอก ไม่ทำ co-op อยู่แล้ว เหตุผลที่ไม่ทำมีเหตุผลที่ไม่อยากทำ
Spy!
ยาก ทำยาก แล้วก็ตายง่ายด้วย เจอลูกซองหนึ่งทีก็พวกนั้นก็ตายกันหมดแล้ว รัสเซียขอออฟ โดนตายหมด ตายหมด ใครมาแถวนี้ก็ตายบูมไปเลยหนึ่งนี่มัน10 นาที10 นาที โอเค10 นาทียังพอใช้ได้อู้ย อู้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  soldier soldier อ๋อ เราต้องดูเวลาด้วย ถ้ามีตัวอะไรเดินมาแถวนี้ นั่นคือสัญญาณเตือนว่า มันมีตัวอะไรบางอย่างนั้นกำลังรอเรา ที่จะขยมตูดเรา นั่นไง ว่าแล้วมันมีตัวที่จะมาขยมตูดเรา แล้วมันตอนนี้มันก็นอนตายข้างๆเราด้วย บักเกา เวลายังไม่หมด เรายังคงมีเวลาอยู่ เวลาสำคัญมาก ถ้าเวลาหมดเมื่อไหร่นั่นคือชะตาชีวิตของทุกคนจะโดนไล่ออกกันทั้งบ้านเลย วันนี้จะมาเล่นไม่นานเว้ย และไม่มีลิงก์ที่จะส่งให้โหลดไปพิมพ์หาเอง ไปหาช่องอื่นดูก่อน ช่องนี้กำลังตอนนี้ทำคลิปเฉยๆ เอาหาเอาส่งเฉยๆ เอาไว้ดูเล่นๆถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอก ใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์บอกมาสักทีไม่เคยเห็นโอ้โหโอ้โหโคตรโหโหโหเลยแม่งยิง ไม่ดิ spy ขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะครับสำหรับดูที่เข้ามาดูในช่องนี้ อย่าเข้ามาดู จะเข้ามาดูก็ได้นะ เด็กๆที่ยังอายุไม่ถึง18หรือว่าอยู่อนุบาลห้ามทำเลียนแบบเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนเด็กข้างบ้าน กรีดร้องโวยวายเหมือนอย่างกับเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนถูกโดนเหมือนถูกผีเข้าอ่ะยังไงก็ไม่รู้อ่ะแบบ แปลกเวลามันจะหมดนี่ตูจะแพ้อีกแล้วเหรอ Domination ว้าว ว้าวแพ้แน่ไงตู ดูคงจะใช้ความสามารถทั้งหมดของข้าสินะ สอกไม้บอยสอกไม้บอยสอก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 ไม้บอยสอกไม้บอยสอกไม้บอย ถ้าจบคลิปนี้เมื่อไหร่จำไว้นะคะท่านผู้ชม
I'm a unicorn from hell, and I'm coming
ผมโปร ของงานนี้ผมเกร่งครับ
be all over you like shingles.
ผมโปร
You're making me very cross. You great lactating wet.
เหลือโอกาสสุดท้ายแล้วล่ะ
Stick your thumbs in your eyes and hang on to
One is just now we can be happy you right now เพลงติดลิขสิทธิ์เว้ยไม่ร้องก็ได้วะ มันติดลิขสิทธิ์ อ่ะ